มานะครับพี่น้อง FC ที่ต่างประเทศพาพี่น้องทอดวันนี้พาพี่น้องมาทำข้าวนะ ทอดปีกไก่นะพี่น้อง ปีกไก่หมักเกลือพี่น้องโอ้หาถุง มานะครับพี่น้อง FC ทอดน่องไก่กันครับพี่น้อง ได้กระทะใหม่ ได้กระทะใหม่ได้ กระทะไฟฟ้าใหม่แล้วพี่น้องซื้อใหม่แล้ว อันนั้นได้เรื่องแล้วพี่น้องอุ้ยกระเด็นกระโดนเลย เดี๋ยวแป๊บไม่ค่อยเบาไฟนะพี่น้อง ซื้อกระทะไฟฟ้าใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย เสียแล้วเจ้านั้น <laughs> เสียไปแล้วอันนี้ซื้อกระทะไฟฟ้ามามันแถมเอ้ยซื้อไฟฟ้าเอ้ยใช่มันแถมกระทะเคลือบให้ใบหนึ่งนะพี่น้องใหญ่ๆนะกับหม้อ สุกี้อันหนึ่งนะพี่น้อง หม้อชาบูเออน้องมันแถมหม้อชาบูด้วยนะ ใบหนึ่ง ใหญ่เลยพี่น้อง หม้อฟ้านี่มันทั้งทอดทั้งต้มได้นะพี่น้องมันออกมารุ่นใหม่พี่น้อง work อยู่นะพี่น้อง ถุงมือดีก่อนนะ ใส่ให้หมดก่อนพี่น้องอีกที ใส่หมดเลยพี่น้องทีเดียวเลย อันนี้ก็วางตรงนี้พี่น้องครัวนี่น้อยนี่แหละเดี๋ยวค่อยล้าง เดี๋ยวค่อยล้างมัน ตั้งไว้ตรงนี้แหละพี่น้อง นี่น้อยนี่แหละ เอาตรงนี้ไปอ่ะ ตรงนั้นแหละ ได้ยินเสียงลมโทษใครด้วยพี่น้องเด้อเป่าให้มันเข้ามาในห้อง โอ้ร้อนมากเลยพี่น้องวันนี้ ฝนไม่ตกก็เอาเรื่องนะพี่น้องนะ กระทะเคลือบใหม่พี่น้องมันไม่ติดแหละเนี้ยโอเคเลยนะโอ้โหสบายหน่อย อันนั้นเราติดเลยหม้อสุกี้เนาะ <laughs> ทอดลำบากเลยนั่นอ่ะ นี่สบายเลยพี่น้องเอ้ย แถมกระทะเคลือบอันเบอร์เลยนะพี่น้อง ไม่เห็นหม้อชาบูกันใหญ่เลยพี่น้อง รุ่นใหม่รุ่นใหม่ออกมาใหม่ มาเด้อพี่น้องประเทศต่างประเทศมา เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ลง โอ้โห5 วันแล้วพี่น้องไม่ได้ลงเพิ่งลง ยังไม่ได้ลงไปลงเมื่อเช้าเนี่ยพี่น้องเพิ่งลง เพราะว่าทีไม่มีเวลาโอ้โห แย่เลยพี่น้อง5 วันปกติ2 วันแล้วพี่น้องต้องลงเนาะ เพราะมันยังไม่ผ่านกฎเราต้องสู้ๆเร็วๆเลยพี่น้อง โอ้แล้วโทรศัพท์ไม่กระดันพออะไรนะไปแล้ว พอส่งไปแล้วมันบอกว่า ลิขสิทธิ์ตอนเรากดไป มันในเครื่องมันบอกว่าไม่ใช่ลิขสิทธิ์ มันก็บอกว่าไม่ใช่ลิขสิทธิ์แต่พอเราลงเพลงไปมันบอกลิขสิทธิ์ ใช้ได้นะพี่น้องเยี่ยม กระทะใหญ่ดีนะพี่น้องเนาะ พี่น้องดูใกล้ พี่น้องมันใหญ่นะ กระทะมันใหญ่ดูสิ เป็นหม้อสุกี้นะโอ้พี่น้องเนาะไม่ต้องพูดถึงเนาะ อย่าส่งพี่น้องออกคลิปอยู่บักเกม นี่ ครัวน้อยๆนะพี่น้องเนาะ อันนี้แหละครัวน้อยๆของเรานี่แหละ อันนี้ให้นกหน่อยนึงพี่น้องมันบินเต้นๆมาตรงนั้นเดี๋ยวก่อน โอ้โหข้าวลงนี่เลยตายแล้ว โอ้ยลงนี่เลยพี่น้อง เนี่ยพี่น้องถ้าเป็นหม้อสุกี้วันนี้คงจะว่าไม่นะพี่น้องอันนี้ไม่ต้องห่วงนะพี่น้องนะ สบายเลยนะต่อไปล้างก็ พยายามอย่าให้มันขูดมันนะพี่น้องต้องเอาอะไรมาล้างนะเอาฟองน้ำนิ่มๆนะ ล้างกระทะเคลือบเนี่ยนะ อันนี้ไว้ทอดอย่างเดียวนะพี่น้องจะไม่เอามาทำอะไรเอาพวกหม้อนั่นแกง ว่าเดี๋ยวไปขัดนะเสียเลยนะอันเนี้ย ถ้าเคลือบมันหลุดนะพี่น้องใช้ไม่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเคลือบหลุดนี่ก็จบข่าวนะพี่น้องเนาะนี่สบายหน่อย น้องท่านใดที่ว่ามาแล้วตอบช้าขอโทษใครด้วยพี่น้องนะขอโทษไปถ้าไปช้าขอโทษไปด้วยพี่น้องไปแน่นอนนะพี่น้องนะเพราะว่าตามหาไม่เจอมันหลายวันแล้วมันต้องเลื่อนหานานนะพี่น้องถ้าเจอก็ตามไปเลยนะพี่น้อง ขอบพระคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะพี่น้อง <coughs> อ้อยชุนพี่น้อง หมักก็ไม่มีอะไรนะพี่น้องมีเกลือมีชูรสมีรสดีใส่อย่างละหน่อยนะพี่น้องตานิดหนึ่งนะพี่น้อง แล้วก็ใส่ไข่พี่น้องแค่นี้แหละ ใส่ไอ้นั่นด้วยพี่น้องไอ้ดอกผักชีนะ ที่เป็นดอกที่เขาบดนะที่ไว้กินกับไอ้ดอกผักชีหรือเปล่าเขาเรียกดอกอะไรพี่น้องที่เขาไว้กินกับ พิซซ่านะพี่น้อง เพื่อนเอามาให้เป็นถุงๆพี่น้องไม่ได้ไม่บดแล้วเอาคั่วแล้วมาตำใส่กระปุกไว้นะพี่น้อง ของพวกนี้มันแพงนะพี่น้องเพื่อนเอามาฝากนานแล้วนะ ยังอยู่เป็นกระปุกเลยพี่น้อง สบายครับพี่น้อง นะ สบายครับไม่ต้องกลัวไหม้เลยนะพี่น้องเอ้ยถ้าเคลือบ <laughs> ไอ้หมอสุกี้ <laughs> พี่น้องเห็นไหม อุ้ยนั่งคนนั่งงมอยู่นั่นแหละกว่าจะได้ทานนะพี่น้องเนาะไอ้นี่ไม่ต้องห่วงแล้วโอ้ ดูเนี่ย พี่น้องนานๆก็คนทีหนึ่งเนาะเนี่ย เนี่ยยังสบาย โอ้ยนั่นขวันขยงโค้งทีขวันเนาะพี่น้องเนาะขวันมันขยงขยงเทงเลยขยงโค้งเทงไป <laughs> พูดก็ไม่ถูก มันขโมงนะพี่น้องเนาะ ทอดอย่างเงี้ยพออารมณ์ดีนะพี่น้องร้อนก็ร้อนแล้วยังมาทอดลำบากอีกนะพี่น้องเนาะโอเค อากาศก็ร้อนแล้วยังมาทอดยากอย่างนี้ค่อยชั่วหน่อยทำให้เราไม่เครียดนะ ทอดปีกไก่ด้วยกันนะคะพี่น้อง FC ประเทศต่างประเทศแล้วก็ฟังเสียงนกร้องไปด้วยนะคะพี่น้อง แก้เซ็งแก้เหงาเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องดูอะไร นี่นะ ซื้อเล่นมาด้วยพี่น้อง ปลาส้มบ้านเรานี่ พี่น้องนี่ปลาส้ม เนี่ยมันเขียนว่าถุง50 บาทซื้อมาพี่น้อง ปลานี่น้อยเขาเรียกปลาอะไรพี่น้องจะมาทอดแล้วมีพริกให้เราด้วยนะ บางคนเขาชอบกินดิบได้แต่ไม่แน่จะทอดกรอบนะพี่น้องเนี่ยทอดปีกไก่เสร็จแล้วก็ทอดไอ้นี่นะพี่น้องปลาส้ม เอาพริกทอดไปด้วยกันเลยไหม จะเอาพริกออกเดี๋ยวดูก่อนนะพี่น้อง พริกกัดสดๆจะอร่อยนะพี่น้องเนาะ เอาพริกออกก่อนเอาไปล้างอ่ะ โยนใส่ในกะละมังนะพี่น้องเนี่ยกะละมังเนี่ยเดี๋ยวที่กะละมังที่ เราไอ้นั่นแหละเดี๋ยวเราเอามาล้างนะพี่น้อง ล้างที่มันออกนะพี่น้องแล้วก็ค่อยมาทานสดๆนะพี่น้องเนาะ มันเป็นพริกกะเหรี่ยงนะพี่น้องนี่พี่น้องดูสินี่ มันเป็นพริกกะเหรี่ยงกินสดจะอร่อยนะพี่น้องเนาะ เอาออกมาก่อน หอมค่ะพี่น้อง โอ้ยก็จะฉีกกินดิบเนาะแต่กลัวพยาธินะพี่น้องเนาะ เพราะปลาพวกนี้มันพยาธิมันไม่ใช่เหมือนปลา แม่ในทะเลเนาะพวกปลาแซลมอนอะไรพวกนั้นไม่มีแต่ปลาเนี่ย มันเป็นน้ำจืดเป็นปลาเนี่ยนะพี่น้องเนาะมันก็ โอ้ยลืมคนนะพี่น้องมัวแต่โม้เนาะ โม้ได้น้องเดือนเนี่ย <laughs> เกือบไหม้เลยนะพี่น้อง ปีกไก่เกือบไหม้ ใส่ถุงมือกันพี่น้อง ทำไอ้เอ้าเป็นบาบ่ <laughs> ล้วงผิดพี่น้องเลย เดี๋ยวเราก็จะเบาไฟแป๊บนึงนะพี่น้องเดี๋ยวกันคนนี้แป๊บนึงกัน เดี๋ยวมันจะไหม้เราต้องเบาไฟนะพี่น้อง เพราะว่ามันเริ่มนี่แหละเริ่มเบาไฟก่อนเดี๋ยวไปเบาไฟกัน เบาไฟทีนี้ เดี๋ยวมันไหม้ เบา ไฟก่อนพี่น้องอ่ะสัก8พออ่ะเท่านี้ ทีนี้ให้มันสุกไปเรื่อยๆนะพี่น้อง งั้นมันไหม้ โอ้ยนกพิราบมันมาแล้วพี่น้อง ไล่มัน ชอบมาตอเย ที่ย้ายใหญ่นะพี่น้องสกปรกนะพวกนี้น่ะ เอาก็แล้วกันเอา อ่อนไปก็ ไม่สุกง่ายนะพี่น้องเนาะ ไหม่ไปเนาะไหม่ไปเนาะพี่น้องไหม่บ่ เบิ่งแน่บ่ไหม่ เยี่ยม บ่ไหม่ดิพี่น้อง เดี๋ยวเราจะคอยเคลียร์ว่า อันไหนสุกก่อนสุกหลังนะพี่น้องเพราะว่ามันจะสุกไม่เท่ากันหรอกพี่น้อง เนาะ อันไหนเหลืองเราก็เอาออกก่อนนะพี่น้อง อันนี้รู้สึกว่าโอ้ยังน้องเขาจะไม่ค่อยชอบแบบว่ากรอบๆนะ แต่เราก็จะเอาไว้ของเรา4-5 อันกรอบเพราะมันจะไม่ทานเยอะนะพี่น้องไว้4-5 อันแค่นั้นแหละ ตอนนั้นน้องก็ห่อไปที่ทำงานนะพี่น้อง ทำงานไว้ที่ทำงานก็ประหยัดตังค์นะพี่น้อง <laughs> น้องสาว เอ๊ะ ทำไมส่งหัวรถเขา <laughs> นี่พี่น้องนี่ ให้มันเหลืองๆหน่อยนะ แต่ถ้ามันใหญ่ๆมันก็ไม่อร่อยหรอกพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ทอดนี่นะมาด้วยนะพี่น้องปลาส้มไปด้วยเลยนะ เราทอดปลาส้มด้วยกันนะพี่น้องซื้อมาที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยว บ้านข้างหลังเป็นหลังบ้านนะหลังบ้านเป็นบ้านนี่บ้านเช่านะที่ห้องน้ำรวมนะเห็นไหมตรงโน้นนะที่เรามองไปเห็นนะพี่น้อง อยากให้พี่น้องดูนะที่เรามองเห็นตรงนั้นแหละ ที่หลังบ้านนั่นแหละพี่น้องที่เคยเห็นที่ว่าเวลาถ่ายนับถ้าฝนตกที่ถ่ายพี่น้องชมนั่นแหละ เพราะว่าตึกอันเนี้ย ตึกนี้มันจะมีอันนี้อันเดียวแต่นอกนั้นมีแต่นู่นอยู่ข้างในนะพี่น้องนี่โชคดีได้ห้องอันนี้นะมันมีระเบียงถัดมามันต้องยุ่งใครนะพี่น้องสบายนะทะลุอีกซอยหนึ่งเลยนะ เยี่ยมเลยนะพี่น้อง <laughs> ลูกใหม่ซอยหนึ่งเสียได้เดี๋ยวห้องน้ำมันแคบพี่น้อง เดี๋ยวห้องโอเคนะห้องไม่ใหญ่มาก ห้องน้ำมันแคบเราอาบน้ำนี่ค่อยไม่ค่อยอยู่นานเนาะเป็นคน ไม่ชอบห้องน้ำแคบชอบน้ำกว้างอ่ะ แต่อาศัยว่า มันติดวงเวียนใหญ่เป็นที่เจริญนะพี่น้องมันใกล้ที่ทำงานเราอะนะ เราเลยต้องอดทนอยู่ ไม่ชอบตรงห้องน้ำมันแคบนี่แหละพี่น้อง แต่ห้องมันโอเคนะมันมีระเบียงแค่นี้ก็ได้นะพี่น้องเนาะ เดือนละ4,000-5,000-6,000นี่ก็โอเคแล้ว แค่นี้ก็เกือบหมื่นแล้วพี่น้องเอ้ย ใช่ไหมเงินเดือนเรานิดเดียว เกือบหมื่นแล้วก็ เหลือนิดหน่อยเลยพี่น้อง ครึ่งหมื่นเลยนะพี่น้องในใจเกือบหมื่นนะ เป็นห้องน้ำในตัวมันที่เจริญนะพี่น้องเนาะเขาก็แพงอะเนาะ ถ้าเรามีคนช่วยคงจะดีนะพี่น้องเนาะ <laughs> คงจะมีเงินเหลือเยอะนะพี่น้องเนาะ แต่เราไม่มี เราไม่มีคนช่วย เพราะเราไม่มีสามี <laughs> เราสาวแก่สาวโสดนะพี่น้อง เพื่อนว่าจะหา แฟนต่างชาติให้แก่ๆสักหน่อยนึงจะได้ไปอยู่รุ่นหาเก็บผักมันพี่ๆเขาน่ะนะ หางานที่นู่นทำงานที่นู่นนะพี่น้องเนาะถ้าจะดีนะ อดทนตั้ง4-5-6 ปีเนาะ พอได้เงินนะพี่น้องเนาะ แต่อยู่แล้วคงจะอยู่ยาวนะพี่น้องเนาะพี่สาวก็ไปละ คนว่าถ้าพี่สาวมีผัวฝรั่งทำไมให้เขาหาให้โอ้ยกว่าเขาจะหาได้เขาก็ยากเหมือนกันเนาะเรา ต้องหาเองเลย มันไม่ใช่เสื้อผ้าจะได้หาซื้อกันได้นะพี่น้องเนาะ ของพวกนี้ แล้วเขาก็ไม่รู้จักใครด้วยแฟนเขาอะสามีเขาโทมัสอะ เขาไม่รู้จักใครเลยฝรั่งคนนี้ไม่เจาะแจ๊ะใคร ก็มีเพื่อนคนเดียวเพื่อนเขาก็มีเมียไปละ เขาก็เลยช่างเถอะ นี่เราค่อยๆเขี่ยออกนะพี่น้องเพราะว่าทายพร้อมกันมันไม่สุกพร้อมกันเห็นไหมเนี่ยอย่างนี้นะพี่น้อง เนี่ยเราค่อยเขี่ยออกไปเรื่อยๆเสียงรถพี่น้องยินเสียงรถไหม หลังบ้านนั่นแหละ เขาทำก่อสร้างหลังบ้านไม่มีก่อสร้างนะพี่น้องตึกอะไรก็เขาต่อเติมอ่ะ ที่ยินเสียงน่ะรถมันถอย เราเขี่ยเอาเห็นไหมเนี่ย ไปแห้งๆแล้วเอาขึ้นมาก่อน ไปพร้อมกันไม่ได้มันไหม้ แต่ชู่พี่น้องมีกระดาษชู่โรมเลย ตรงนี้เลยพี่น้องคนนี้อ่ะ อ๋อเหลืองแล้วพี่น้องเหลืองแล้ว เดี๋ยวเบาไฟก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันจะไหม้อันนี้ เอาลงไปเยอะเลยพี่น้อง กระตุกด้วยพี่น้อง นี่พี่น้องเหลืองอารามเลยสวย เหลืองเหลืองเลยพี่น้อง ถ้าเหลืองกำลังพอดีนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวต้องเลือกเอาก่อน อันไหนที่มันแห้งแล้วเอามาก่อน อันนี้เหลืองไงพี่น้องโอ้ เอาขึ้นยากก็บัดทีนี้ มันเป็นตะหลิวมันเป็นตะหลิวไม้นะพี่น้อง เป็นตะหลิวไม้จ้า ต้องเพิ่มหน่อยนะพี่น้องถ้างั้นมันจะอม น้ำมัน มีเนื้อไก่น้อยๆเอาเศษมันออกกันมันไหม้ เนื้อไก่ที่มันขาดได้เอาได้นะ เนี่ยพี่น้อง เศษมันก็ทานได้เอาขึ้นมาให้มันไหม้เพราะมันสุกก่อน มันสุกก่อนแล้วพี่น้องเอาขึ้นมา เขี่ยขึ้นมาทางนี้เลย เพิ่มไปค่ะ เพิ่มไปพี่น้องให้มัน ไล่น้ำมันมันออกอ่ะ อุ้ยหอมหอม หอมปลาส้มดิพี่น้อง ไม่อร่อยเลยพี่น้อง ลูกในนี้ใหม่พี่น้องในนี้ใหม่พี่น้อง ให้พี่น้องดูนะ โอ้ขยะเต็ม แห้งแล้วแห้งแล้วพี่น้องแห้งแล้วเบาเบา นี่แห้งจริงอันนี้แห้งจริงพี่น้อง นี่แห้งจริงโอ้ของแท้พี่น้องอันนี้ โอ้โอ้ชนกันนะพี่น้องเอ้ยชนกันกับขากล้องนี้แหละ มา มันเป็นตะหลิวไอ้ไม้พี่น้องมันตักยากนะ ต้องเคี่ยขึ้นมาอย่างนี้นะพี่น้อง ว่าได้อย่างสั้นพี่น้องว่าได้เลย ยากเนาะ นี่จะได้หกนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังไม่ค่อยแห้งเลย บอกแต่มันไม่ค่อยแห้งพี่น้อง ขยำไม่นี่กัน เนี่ยพี่น้องขยำแหนมนี่ก่อนนะพี่น้องนี่ แล้วก็ทอดนี่ ว่าชิมดูแล้วมันจืดแล้วเอาเกลือใส่เลยชูรสใส่เลยพี่น้องว่าทอดแล้วมันจะอร่อยนะ ให้ชูรสกับนิ่มเข้ากันนะพี่น้องนี่ ใส่จะเอาน้ำมัน เนี่ยมันเป็นปลาอะไรปลาแดงๆนะพี่น้องเนาะ ที่ต้องทอดอะไรที่เราไปใส่ในนั้นพี่น้องนี่ มีกระเทียมด้วยนะพี่น้อง นี่ บางคนก็ฉีกทานนะพี่น้องเนาะแต่เราไม่กล้าทาน มันดิบ ทอดกรอบๆโอ้ยแสบดิพี่น้อง แสบ เดี๋ยวน้ำ อะไรจะเอามาใส่นี่ หม้อข้าว เนี่ยน้ำมันอร่อยนะพี่น้องนี่กระเทียมนี่ มาพี่น้องเรามาทอดกันทีนี้ ทอดปลาส้มอีกนะพี่น้องนี่ ถ้ามากรอบจะอร่อยนะพี่น้องปลาส้ม นี่อันนี้คือเสร็จแล้วพี่น้อง ปีกไก่ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาวางใกล้ๆกันไงเนี่ยอ่ะ เดียวเลย ไก่มันจะมีกรอบไม่กรอบนะ แล้วก็เราไปทานเอง ไม่กรอบก็ให้น้องไป นี่อร่อยพี่น้อง กินดูแล้วอร่อย แล้วทอดปีกไก่พี่น้องต้องใส่มาก ใส่รสดีอย่างหน่อยนะ รสดีนิดนึง รสดีนิดนึง ถ้ามีพริกไทยก็ใส่พริกไทย นี่ก็ใส่ไอ้นั่นแหละที่บอกอะ ที่ไล่ฟังไปแล้ว แล้วก็ชูรส รสดี เกลือ ใส่อย่างละหน่อยน้อง มันจะเข้ากันเลย อร่อยนะ ยอดเลย ปลาส้มพี่น้อง พี่น้องมองเห็นไหมมืดอ่ะ เปิดไอ้นี่หน่อยนี่ มองเห็นไหมพี่น้อง เปิดไฟนี่หน่อยดิ พี่น้องดู นี่ นี่พี่น้อง ปีกไก่ทอดเกลือ แล้วก็นี่ปลาส้มทอดนะพี่น้อง นี่ ก็ประมาณนี้พี่น้อง ไม่ได้ชวนทานข้าวนะพี่น้อง ชวนทำข้าวด้วยพี่น้องวันนี้ ปลาส้มทอด มาเด้อพี่น้องทางประเทศทานข้าวด้วยกันนะพี่น้อง ก็จะไปแล้วนะคะพี่น้อง ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะพี่น้อง ประเทศต่างประเทศสุขภาพแข็งแรง รับทุกคนนะคะพี่น้อง บุญลุงสาวเทวดาคุ้มครองนะคะ บาย